ก็แวะมาชมมาดูกันได้ครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม2ใบพัด เป็นระบบโดดเอ็กซอร์สอัตโนมัตินะครับ เครื่องรถไถนาเดินตาม 120 หรือเครื่อง 12 แรงชนยอยครับ ชนตรงที่เขาเรียกกันนะ แท่นเทรลเลอร์ อันนี้เป็นสตาร์ทกุญแจนะครับ เป็นหูลากใส่แท่นลากหรือว่าใส่ท้ายรถกระบะได้เลย เป็นสตาร์ทกุญแจ
อันนี้ใบพัดกว้างกี่นิ้วคะ
ประมาณ 8 นิ้วอ่ะ
8 นิ้วใช่ไหม
ใช่ เมื่อกี้น้องเขามาถามแล้วมีลูกค้ามาถามว่าใบพัดกว้างกี่นิ้ว มีหลายอย่างนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าปั๊มน้ำอย่างเดียว มันจะเป็นเครื่อง คั้นน้ำอ้อย หัวรถเราก็ขายนะครับ หัวรถไถ จะเป็นเครื่องสีข้าว เครื่องยนต์ แล้วก็ปั๊มพ่นยา3สูบ อันนี้จะเป็นโซน อะไหล่หัวดูดครับ บิ๊กกัน แล้วก็อะไหล่ปั๊มเป็นซีลเชือก แล้วก็ปั๊มตัวเล็ก ปั๊มไฟฟ้าตัวนี้ออโต้ปั๊มเปลือย เครื่องพ่นยามีหมดแทบทุกอย่างนะครับ เครื่องตัวทำอาหาร น้ำแข็งสายไหมก็มีครับ หลายๆอย่าง ฝั่งนี้จะเป็นทำลูกชิ้น เครื่องตี น้ำแข็ง อันนี้เป็นน้ำแข็งเกล็ดหิมะ ราคาก็ไม่แพงครับ อยู่ที่ 15,500 บาท กระเทาะกะลา คั้นกะทิ บดเนื้อ หั่นหนังตีไข่ อันนี้จะเป็นหัวพรวนดินครับ งานเกษตร อันนี้เป็นเตาอบ เป็นส่วนปั๊มตัวนี้ก็จะลงสมุยนะครับ ตอนนี้เราก็มาเปิดสาขาอยู่ชุมพรสาขา3นี่เป็นปั๊ม3ใบพัด มอเตอร์ 15 แรง พร้อมตู้สตาร์ มี timer ให้ด้วยครับ มี timer ให้ด้วยก็คือตั้งเวลาปิดเปิด ราคาสงวนอยู่ที่ 150,000 ครับ ภายในวันนี้นะครับ หรือว่าจะโทรสอบถามได้ อันนี้เป็นปั๊มบิ๊กครับ ปั๊มตัวใหญ่จัมโบ้ อันนี้ส่งไกลประมาณ 5 กิโล ขึ้นเขานี่ประมาณ 3 กิโลได้ครับ แนว 45 ถึง 65 อันนี้ดูดโคลน สายส่งสายดูดมีหมดนะครับ อันนี้เป็นตีป่น เครื่องตีป่น8 นิ้ว เดี๋ยวมารอฟังเสียงตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ ต้องใช้2คนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ อันนี้สตาร์ทกุญแจนะครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ เสียงดังมันสั่นพวกขาตั้งครับ มันก็เลยดังหน่อย แต่ที่จริงเสียงมันนิ่งนะตัวนี้ครับ เงียบ เสียงก็จะเงียบแล้ว สตาร์ทกุญแจพร้อมระบบดูดน้ำอัตโนมัติครับตัวนี้ ปั๊มสองใบพัด โอเคครับผมขอบคุณครับ อย่าลืมติดตาม YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆให้ชมตลอดครับ จะได้มีกำลังใจทำ YouTube ต่อครับผม ขอบคุณครับ